สวัสดีครับผมออฟ TP AUTO นะครับ วันนี้นะครับ ผมได้รถมาคันหนึ่งนะครับ เป็นเจ้า Mitsubishi นะครับ เป็นกระบะ Mitsubishi Triton นะครับ มารีวิวนะครับ ใครที่กำลังมองหารถมือสองอยู่นะครับ ก็อยากให้พิจารณากันกับเจ้ารถคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เดิมๆนะครับ เดิมๆทั้งคันนะครับ ไม่เคยชนมา ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ มีตำหนิบ้าง ตามสไตล์รถ มือสองนะครับ ก็จะมีตำหนิตรงไหน เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามกันไว้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองนะครับนะจะได้เป็นตัวเลือกในการพิจารณาหารถไปใช้งานนะครับ มาครับ มาดูคันนี้ว่ามีอะไรบ้าง มีจุดเด่นและมีจุดด้อยตรงไหน ผมบอกรายละเอียดทุกจุดมาครับ มาดูครับ มาครับ คันนี้นะครับ เป็นรถกระบะ แคป นะครับ เป็นรถกระบะแคป Mitsubishi นะครับไททันนะครับ เครื่อง 2,500 cc นะครับ เป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับ เป็นจะ common rail แล้วนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2549 หรือว่าปีคศ 2006 นั่นเองนะครับ เป็นเครื่อง common rail นะครับ รถคันนี้นะครับ จัดทรงมาก็ประมาณว่าโหลดเตี้ยนะครับ ล้อนะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ 18 นะครับ ก็จัดทรงมาโหลดเตี้ยนะครับ โหลดเตี้ยแล้วนะครับ ก็ แม็ก ยางนะครับ ยางก็พอใช้ได้นะครับ มาดู รอบคันกันก่อนนะครับ มาดูผิวพรรณนะครับ คันนี้เป็นสีดำนะครับ สีดำนะครับ สีก็มี จุดตำหนิบ้างนะครับ เป็นริ้วรอยนะครับ แน่นอนว่ารถสีดำนะครับ จะเห็นริ้วรอยได้ชัด คันนี้ค่อนข้างที่จะมีริ้วรอยนะครับ ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับ เป็นรอยขูดขีดประมาณนี้นะครับ รอบคันเลยนะครับ รอบคันเป็นรอยขนแมวบ้าง รอยขูดนะครับ รอยบางรอยลึกนะครับ แต่ไม่มีแผลหนักนะครับ ไม่มีแผลหนัก ไม่มีแผลหนัก นะครับ รถก็จะมีบางนะครับ บาง นะครับ เนี่ย นะครับ มีความบางของตัวรถอยู่นะครับ รถไม่ได้มีชนหนักมานะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คหน้าหลังนะครับ มีครบนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ไม่เคยชน มาดูตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ในส่วนของประตูกันหน่อยนิดนึงนะครับ มา เนี่ยครับ น็อตแก้มพวกนี้ไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยแกะ ค่อนข้างที่จะดึงยากนะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับตรงนี้เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับทั้งวงนะครับก่อนที่ผมจะซื้อคันนี้มาก็ได้ตรวจเช็คไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ว่าเม็ดอาร์คพวกนี้มีครบนะครับ กร ประตูพวกนี้ไม่เคยแกะเคยขันนะครับสันพวกนี้สันเดิม นะครับสันเดิมนะครับ มาดูผิวพรรณกันไปเรื่อยๆนะครับริ้วรอยนะครับก็จะมีบ้างแบบนี้นะครับ นี่ นะครับริ้วรอยนะครับ ก็มีใส่โป่งมานะครับใส่โป่งมา SC สวยนะครับคันนี้ ครับ SC ดีนะครับ มาดูในส่วนของท้ายรถนะครับ ท้ายรถนะครับมีสีปูด นะครับตรงนี้นิดนึง นะครับสีปูดนะครับเคยทำสีมาแล้วครับเป็นสีโป๊เก่า ปูดออกมานะครับแต่ความเดิมยังมีอยู่นะครับ น่าจะเป็นรอยเก็บแผล นะครับกระบะแม็กไลเนอร์นะครับมีพร้อมเลยครับ เป็นกระบะแม็กไลเนอร์ของ Mitsubishi Motor ตรงนั้นนะครับนี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ เดิมๆชายท้ายกระบะไม่มีผุนะครับ ตัวนี้ตะเข็บเดิมๆเดิมๆนะครับดูรอนกระบะนิดนึงครับ รอนกระบะไม่ยุบนะครับ รอยแม็กไลเนอร์ก็มีน้อยนะครับมีน้อยไม่ได้ใช้งานหนักมาไม่ได้ขนเครื่องจักรขนเหล็กนะครับ พวกนี้ใช้งานทั่วไปนะครับ มา ดูในส่วนของด้านซ้ายนะครับของตัวรถนะครับ ขอดูนะครับ ยังมีความบางนะครับมีความบางของตัวรถนะครับแม็กสวยเลยนะครับแม็กสวยเลยเป็นแม็กขอบ18นะครับ 10.5 นิ้วนะครับ ไม่โผล่นะครับล้อไม่โผล่เพราะมีซุ้มล้อตัวนี้นะครับ ยางก็โอเคเลย นะครับเป็นยาง แม็กซิโมนะประมาณแม็กซิโมนะครับยาง มาดูความบางนะครับ มีบางแล้วก็มีหนานะครับ มีสีปูดๆนะครับ นิดๆแถวนี้นะครับ แต่มีความบางนะครับมีความบางนะครับ ดูความเดิมนะครับดูความเดิม ตรงนี้เดิมๆนะครับ สติกเกอร์ยางอะไร สติกเกอร์บอกลมยางตรงนี้มีแล้วก็ กลอนประตูไม่เคยแกะเคยขันเนาะ แล้วก็มาดูตะเข็บเม็ดอาร์ค เหมือนเดิมครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้ นะครับ เม็ดอาร์คแบบนี้แสดงว่ารถไม่เคยชนด้านข้างมานะครับไม่เคยพลิกคว่ำนะครับ รถยังมีความเดิมนะครับตะเข็บด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวารุ่นนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับกระจกไฟฟ้าคู่หน้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเบาะภายในเป็นเบาะผ้าแน่นอนแหละครับไททัน เขาจะเป็นเบาะออกสีขาวๆนะครับก็จะเลอะง่ายนะครับ เลอะง่ายด้านนั้นมีคราบ สกปรก นะครับ ตรงนั้นหน่อยนึงแต่เบาะไม่มีขาดนะครับเบาะไม่ขาดนะครับ เป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานแบบนี้นะครับ สำหรับเจ้าไททันนะครับเบาะแคป มีมานะครับ นะ มีมา มาดูในส่วนของ เรือนไมล์นะครับไมล์ตัวนี้วิ่งไปเท่าไหร่แล้วนะครับ มาดูกัน นะครับ เกจวัดต่างๆใช้ได้ครบนะครับ ไมล์อยู่ที่ 348,000 กิโลนะครับ มาพร้อมกับวิทยุนะครับ โซนี่นะครับแอร์เย็นนะครับปุ่มต่างๆมีครบไม่ได้หักไม่แกะนะครับคอนโซลสวย แบบนี้นะครับที่ใส่ของก็มี นะ โอเค มาดูในส่วนของด้านหน้านะครับมาดูในส่วนของด้านหน้าของตัวรถ นะ ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ภาษีขาดนะครับภาษีขาด 4 กรกฎาคม67ต้องต่อ68นะครับต้องต่อ68ต่อ1ปี ครับต่อ1ปีต่อ68นะ คันนี้นะครับผมขายตามสภาพ นะครับ มาดูห้องเครื่องนะครับ ดูห้องเครื่องมาดูความเดิมของมัน นะครับ มาดูความเดิมก่อนนะครับคานหน้านะครับเดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์คแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับในส่วนของแอร์สเปคน้ำยาแอร์นะครับ นี่ครับคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คก็จะมีแบบนี้นะครับถ้ารถชนหน้ามานะครับโดนการดัดการเคาะนะครับเม็ดอาร์คพวกนี้จะหายไปนะครับความเดิมจะหายไปนะครับซอกซุ้มพวกนี้ซุ้มเดิม นะครับซุ้มเดิมนะครับ ไม่ได้ชนด้านข้างตรงแก้มมานะครับมาดูความเดิมกันแล้วนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่อง Mitsubishi Common Rail นะครับ DID นะครับ เครื่องยนต์พวกนี้ผมทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ มาดูในส่วนนะครับ เครื่องยังสวยๆอยู่นะครับ เครื่องยังสวยอยู่ความแห้งความสะอาดนะครับ ฝากระโปรงนะครับมีกันความร้อนมา มีครบจากโรงงานนะครับสติกเกอร์ซุ้มหน้าพวกนี้มีครบยังมีความเดิมของตัวรถอยู่นะครับมาฟังเสียงกัน มานะครับ เสียงก็เป็นเสียงที่นิ่มๆนะครับเสียงนิ่มๆเสียงทั่วไปไม่มีเสียงผิดปกติตรงไหนนะครับ ดูในส่วนของ ความร้อนนะครับความร้อนน้ำดันไม่ดันนะครับเดี๋ยวผมเปิดเช็คให้ครับ นะครับ มาดูนะครับ น้ำนิ่งๆเลยนะครับ ครับไม่มีปัญหาเรื่อง ความร้อนแน่นอนนะครับคันนี้นะครับน้ำนิ่งเกิน นิ่งๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเทสตัว ไอน้ำมันนะครับกับเครื่องยนต์นะครับ ตามสอนตรงนี้นะครับไม่มีไอน้ำมันนะครับ เครื่องก็ <coughs> นิ่งดีนะครับขับดีคันนี้นะครับ มาฟังราคากันดีกว่านะครับ มาฟังกันราคากัน นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ราคานะครับสำหรับเจ้าคันนี้ผมเปิดราคาไว้ 99,000 นะครับ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครนะครับที่สนใจก็โทรกันเข้ามานะครับเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับด้านล่างจอนะครับ หรือมาดูตัวจริงนะครับได้ที่ตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมออฟนะครับโทรสอบถามได้โดยตรงนะครับ นัดนะครับ ถ้าจะมานะครับโทรล่วงหน้านัดก่อนนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะ จะได้คุยรายละเอียดดูตัวรถได้ชมรถ นะครับ มา ก็ฝากคันนี้ไว้นะครับไว้ให้ทุกท่านได้พิจารณากันนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับมีจุดเด่นนะครับมีจุดเด่นของเขาคือเขามีความเดิม ของตัวรถนะครับมีความเดิม นะครับเครื่องดีนะครับ SCD นะครับรถวิ่งดีช่วงล่างไม่ต้องทำนะครับมีอย่างเดียวนะครับที่ต้องทำคือนะครับอยากให้สวยนะครับสีนะครับสีเท่านั้นเองนะครับสีตัวรถอาจจะเป็นริ้วรอยนะครับรอบคันนะครับ บางคนก็เอาไปขัด นะครับขัดยาขัดอะไรได้นะครับหรือว่าเอาไปทำสีอาบน้ำใหม่คันนี้ก็สวยเลยนะครับแล้วก็ภาษีต่อภาษีแค่นั้นเองนะครับ ก็มีแม็กมาให้สี่ล้อนี่ก็แพงอยู่นะครับยางก็โอเคนะครับ สภาพนี้เป็นไงบ้างครับกับราคานี้นะครับใครที่สนใจก็ โทรสอบถามกันเข้ามาได้ครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ